ไหนข้าววะ <laughs> อ๋อข้าวเจอแล้วเจอข้าวแล้ว โอ้โห เฮ้ย ลาวาจริงๆด้วย สวัสดีครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับกับแดนแดกนะครับ หลังจากที่เราได้ออกไปกินอาหารนอกบ้านนะครับ วันนี้ครับ ร้านนี้ผมอยากกินมานานมาก เป็นอ่า Copper บุฟเฟ่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม ซึ่งการจะมาที่ Copper เนี่ยนะครับ ผมแนะนำมากๆ คือ จองมาก่อนผ่าน hungryhub นะครับ เพราะว่ามันจะช่วย เรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เรื่องเวลาด้วย คือถ้า walk in มันจะช้า จองดีกว่านะครับ ตอนนี้คนจองก็เยอะ อย่าลืมนะครับ เข้าไปจองใน hungryhub นะ เดี๋ยวไปดูในร้านกันครับผม อ่า นี่นะครับ ก็มีมาตรการของทางร้านนะครับ ก็คือถ้าเราจองมาทางนี้แล้วก็เนี่ยจะมีกฎข้อบังคับนะครับว่า ให้สวมหน้ากากห้ามสัมผัสอาหารนะครับ มี อ่าข้อแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็บอกถึงเรื่องเอ่อ ข้อกำหนดของพนักงานของอะไรด้วยนะครับถ้า จริงๆด้านหน้าเนี่ยมันเป็นที่นั่งรอนะครับ นี่เดี๋ยวดูเห็นไหม เขาจะเป็นที่ให้นั่งรอเป็นแถวๆอย่างเงี้ย ยาวเลยจนกว่าจะ ถึงเข้าไปในร้านนะครับ ระหว่างนี้ก็มาดูตรงนี้ได้จะได้ปฏิบัติตัวกันถูกนะครับ เพราะว่าที่ร้าน Copper เนี่ยเขามี มาตรการที่ค่อนข้าง เอ่อเข้มงวดแล้วกันเอ้ยไม่เรียกเข้มงวดเรียกว่าอะไรดี เอาเป็นว่าเขาระวังให้เราเยอะแหละนะครับ จะได้มากินกันได้อย่างสบายใจโอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับเนี่ยครับก็พอเรามานะครับ เราก็จะมาลงทะเบียนตรงนี้นะ เอาเบอร์โต๊ะนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ พอได้เบอร์โต๊ะแล้วก็ไปรอเข้าร้านด้านนู้นนะครับ มีสติกเกอร์ด้วย
ค่ะเชิญค่ะล้างมือก่อนเข้าร้านค่ะ
ครับผม โอ้ครับโอ้ขอโทษครับ เข้ามาในร้านแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ครับสำหรับเอ่อ station แรกนะครับ จะเป็นพวกของทอดนะครับ นี่ เฮ้ยมีปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับ มีกุ้งทอดครีมชีสมี อ่า เราสามารถสั่งแล้วก็นี่นี่ เราสามารถสั่งแล้วก็บอกเบอร์โต๊ะนะครับ เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้เรานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปที่เรา station นะไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นเอ่อ station เอ่อทรัฟเฟิลซุปนะครับผมมากับครัวซองนะครับ โอ้ร้อนๆเลย น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวไล่มาไล่มา อันนี้ขอถ่ายก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมมาหยิบกินเองทีเดียวเลย อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่นี่นี่ ขนมจีนน้ำยาปูใบชะพลูครับ โอ้ อ๋อ อันนี้ อันนี้ดูเป็นแนว เฮ้ย ตายละ <laughs> มากินอะไร <laughs> อยากกินน้ำยาปูเลย โอ้ โอ้ นี่นี่ ตรงนี้มีด้วย ยังไม่เปิด มีขาหมูพะโล้ มีแกงเขียวหวานนะครับ ตรงนี้ก็แนวครัวไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินวน เออ เรามีส้มตำนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ อันนี้กุ้ง กุ้งเขาวางแล้วก็หยิบได้เลยนะครับผม โอ้ อ่า อันนี้เป็นแนว เอ่อ เป็นซุ้มพาสต้านะครับ กำลังผัดเลยครับผม อ่า สำหรับตรงนี้นะครับ ก็เป็นนี่ครับ เป็นเขาเรียก เรียกเป็นอะไร โซนครัวเย็นแล้วกันนะ เป็นพวกอาหารทะเลนะครับ นี่หอยนางรม หอยแมงภู่นะครับ กุ้งขาว นี่สังเกตไหมพนักงานใส่ชุด ppe ทุกคนเลยนะ โอ้ อันนี้นะครับเป็น สันคอนะครับ นี่ถ้าคนไม่กินเนื้อนะ มีเมนูหมูน่ากินนี่ดู ตรงนี้นะครับ มีสันคอนะครับ นี่โอ้โห หมูสามชั้นนะครับ เป็นก้อนอย่างนี้เลย แล้วก็มีขาหมูนะครับ นี่ถ้าเรามองไปไกลๆจะเห็นที่เขาจัดกระทะรอไว้นะครับ จัดสวยมากเลย เดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวจะสั่ง เดี๋ยวน่าจะสั่งกินด้วยแหละอันเนี้ย นี่ครับ อันนี้เป็นเอ่อ เรียกว่าเป็น station เอ่อพวก ย่างๆทั้งหลายนะครับ เราสาม เราสามารถสั่งเอ่อ steak นะครับ สั่ง เนื้อสั่งหมูอะไรได้ตรงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ บอกได้เลยว่าเราอยู่โต๊ะไหนนะครับ เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้นี่ โอ้ ครัวใหญ่มาก นี่ครับ เราก็จะบอกเบอร์พนักงาน บอกเบอร์โต๊ะพนักงานทางโน้นนะฮะ อ่าครับ อันนี้ station ปลาดิบนะครับผม อ่า เอาเลย เอาปลาดิบรวมนะครับผม อืม ตรงนี้เราก็จะมีเลือกนะ มีปลาแซลมอนซาชิมินะครับ ปลาซูงิ มีปลาดิบซาชิมิรวมนะครับ นะครับ มาแล้วนี่ โอเคครับผม อย่างนี้นะ เอ่อ ผมเอาโค้กแล้วกันครับผม อ๋อ นี่ อันนี้เป็นมาตรการเครื่องดื่มที่นี่นะครับ เราต้องเอาแก้วของเราใส่ในแก้วนี้นะ แล้วเดี๋ยว ทางพนักงานเขาจะจัดการให้เรานะครับ นี่จะมาแบบนี้นะครับ โอเค เราหยิบได้เลย นะครับ ก็จะเป็นการลดการสัมผัสนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเอ่อ ขอสั่งอย่างเองอย่างแรกเลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่นะ จ้า เอา เส้นหมี่เนื้อครับผม นี่เป็น station ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ มาแล้ว ดูเนื้อครับดูเนื้อ เห็นป่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย เขาจะวางคลุมไปด้านบนนะ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวของผม โอ้ นี่ โอ้ อืม อืม นิ่มมาก อืม แค่เนื้อก็มีความสุขแล้วครับเนี่ย อือหือ น้ำซุปจะค่อนข้าง เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าใครไม่กินรสจัดบอกเขาก่อนนะ อันนี้นะครับก็ถ้าคนคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือแลมนะฮะของโปรดของผมเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในเมนูพิเศษนะครับผม อ่านี่เรามาดู นะครับ อุปกรณ์การกินนะครับ ทาง ร้านเขาจะฆ่าเชื้อนะ แล้วก็ ใส่ถุงมาให้เราอย่างดีมาก อันนี้นะครับก็จะเป็น ลอปสเตอร์ อบชีสนะครับ อืม นี่เห็นไหม โอ้มาใหญ่มาก นี่อันนี้คือเขาแกะออกมาไว้ให้เราแล้วนะ นี่ เห็นไหม นี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย ถ้าเขามาชิ้นเบ้อเร่อเราก็จะจัดชิ้นเบ้อเร่อเนี่ยแหละ มาครับ อือหือ อ้าว ไปไหนหมดแล้ว สองคำหมดครับไม่น่าเชื่อคำเบ้อเร่อเลย อร่อย อร่อยอ่ะอืมขอนิดนึง โต๊ะเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ครับ เมนูนะครับ ผมเอา steak ปลามากุโระครับผม ครับ ซูชิเนื้อวากิวสองนะครับผม ซูชิปลาหมึกวาซาบิหนึ่งครับผม แล้วก็ทาโกะ spicy mayo หนึ่งครับผม ครับ อ่าใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ อืม นี่ครับที่เราสั่ง steak ปลามากุโร่ไปนะครับ มาแล้วนี่ โห มาซะสวยเลย แต่ว่า ระดับนี้ไม่ต้องหั่นละ ลุยเลย อือหือ ปลาดีมากอ่ะ ดูดิ บอกว่า มันนิ่มมากเลยนะ อีกอย่างที่ชมของ steak ปลาเนี่ยคือปลา หอมมากเลยนะครับเนี่ย เขาจะใช้เอ่อเป็นเครื่องเทศเนาะ อือหือ ว้าว อันนี้เป็นเซตข้าวมันปูนะครับผม มีไข่ปลาด้วย มีมันปูสาหร่าย ไข่กุ้งข้าว ว้าว เฮ้ย นี่นี่มีสาหร่ายด้วย ก็เราก็ห่อเป็นคำๆกินนะ อืม มาครับ เราเริ่ม คำที่สามแล้ว <laughs> นี่ครับ มาเริ่มจากข้าวนะครับ อ่ะ ยำสาหร่ายนิดหน่อย งาน งานฝีมือมาอีกแล้ว ไข่กุ้งครับ น้ำมันงา เหยาะเอากลิ่นนะครับ มันปูนะครับ นี่เป็นไงนะ อืม นี่ครับ อ่าได้แล้วอ่า มาเลย อืม อืม ถ้าใครที่แบบชอบกินอะไรที่มันออกคาวนิดนึงหรืออะไรเงี้ย แนะนำมากไม่อยากให้พลาดเลยโคตรดีรักจานนี้มากบอกเลยครับ ซูชิเนื้อวากิวนะครับ หลายคนอาจจะดราม่าเรื่องข้าวเยอะนะฮะแต่ว่าที่นี่ ผมว่า ดูนะ ไหนข้าววะ <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อข้าวเจอแล้วเจอข้าวแล้ว โอ้โห โอ้โห ครับ มันคือเนื้อก้อนหนึ่งชัดๆ และเราก็ นี่ครับ อือหือ ร้านนี้มีอะไรไม่อร่อยบ้างเนี่ย โซนอีก ดูนะครับ ซูชิเนื้อวากิวนะครับผม โอ้ อืม อันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผม กินไงนี่ มา อืม อืม ทรัฟเฟิลเข้มข้นครับ คือซุปเนี่ยนะครับ ผมลืม ถ่ายเพลินแล้วก็ลืม จริงๆควรหยิบมาเป็นจานแรกมากเลยนะ ซุปเนี่ย คือดีมากกลิ่นทรัฟเฟิลนะครับ ทั้งกลิ่นทั้งรสมาเข้มเลย อันนี้นะครับ เราก็มาดูที่เมนูต่อไปนะครับ อันนี้คือ อ่า ฟัวกรานะครับ ข้างล่างก็เป็น steak นะครับ คือ ถ้าใครกินฟัวกรามานะครับ จะรู้ว่า มันจะมันๆหน่อยนึง แต่ถ้าเรามากินพร้อมกับ steak ข้างล่างนะครับ อือหือ อืม มันคือเคี้ยวความสุขอะจริงๆอ่า นี่นี่ เดี๋ยวเลย อือหือ มันดีมาก อันนี้นะครับ โห เส้นอยู่ไหนเนี่ย ปูเต็มเลย อ๋อ นี่ นี่คือเส้นครับ มาหนึ่งขยุ่มฮะ อ่ะ ในเมื่อเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะครับ เราก็ต้อง กินปูอย่าง สาสม มา คำเดียวให้รู้ไป อืม ถึงที่นี่จะดูแบบว่า ภาพลักษณ์จะเป็น บุฟเฟ่แบบนานาชาตินะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วอาหารไทยเขารสดีมากเลยนะ อืม คืออันเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับว่า ถ้า คุณพาแบบ ผู้ใหญ่พาคุณพ่อคุณแม่มานะ โอ้โห เจอเมนูนี้นี่บอกเลยกรี๊ดสลบ เนี่ยมัน หอมเครื่องแกงมากนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ใบ ชะพูใช่ไหม กลิ่นมัน กลิ่นมันจะแบบ หอมๆเฉพาะตัวของมันอะ อือหือ แล้วเนื้อปูคือมาแบบ ดูดิ เป็นก้อนๆเลยอะ อืม นี่นะครับเป็น อ่าของหวานมั้งนะครับ ก็คือช็อกโกแลตลาวานะครับ ดูแบบว่าเห็นไหมน่ารักว่ะ อันนี้อันนี้แกะมาแล้ว ไหลแน่นอน อันนี้ เขาเรียกอะไรนะเบอร์รี่ใช่ไหม ราสเบอร์รี่ มา เอายังยัง ชึบ ชึบ อ่ะอ๋อต้องแหวกต้องแหวกลืม ว้า มาแล้วมาแล้วครับ โอ้ ไหลมาเลย เห็นไหม ว้าว โอ้โห พานาคอตต้านะครับ เห็นไหมจัดจานมาสวยดีอะตัวเนื้อ ตัวเนื้อจะมันๆนะครับ เข้ากับ ซอสเปรี้ยวๆนะ มันแบบตัดกันดีมากเลยอะ ของหวานนะครับ จริงๆมันมีเยอะนะ ผมกินไปสองอย่างแล้วเนี่ย อันเนี้ย ไว้รอบหน้านะฮะ คงฝากไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวได้กลับมากิน น่ากินทุกอันเลยอะ อันนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เป็นโมจิลาวาครับ ลองสิ เฮ้ย ลาวาจริงๆด้วย มันปิ้น <laughs> เต็มมือเลย <laughs> อืม อร่อยเต็มไม้เต็มมือเลยครับผม โอเคครับ ก็กินกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Copper Buffet นะครับ อิ่มมากๆ อร่อยมากๆ ผมกินมาทั้งหมด คือมันก็มีบางอันที่ผมไม่ได้ถ่ายนะ แต่ก็พยายามถ่ายที่กินไปด้วย แบบไม่เจอจานไหนไม่อร่อยเลย ชอบทุกจาน <laughs> เด็กอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เราก็ พอดีผมมาเจอป้ายนี้ นี่ตรงขากลับนะครับ ก็ เราสามารถซื้อกลับบ้านได้นะ มีหลายรายการเลย แต่ว่าที่แนะนำมากๆเลยครับ อันนี้ กุ้งเผาครับ โลหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบแล้วกุ้งเผาที่นี่อร่อยมากนะ แบบราคานี่คือโอ้โห เรียกว่าอะไรอะถูกมากนะ โลหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยแล้วตัวตัวใหญ่ดีด้วยนะครับ ก็มีเอ่อพวกก๋วยเตี๋ยวมีแซลมอนอะไรด้วย แต่ว่าถ้าแนะนำกุ้งเผาครับ <laughs> แล้วก็มีอันนึง อันเนี้ยที่ในเพจผม เห็นโปรนี้กันแล้ว แล้วแชร์กันระเบิดเลย ผมว่า หลังจากที่ น่าจะมีลูกเพจมาเจอกันบ้างอะป้ายนี้ป้ายนี้ นะครับ ก็คือจะเป็นโปรหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าต่อคนนะ ที่ว่าได้ทานอาหารที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นห้องพักที่บันยันทรีด้วยนะครับ นี่ วันนี้เรามาให้ดูอาหารแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงห้องพักเราคงไม่ได้ไป <laughs> บ้านอยู่ใกล้ นะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามชมช่องแดนแดกนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม